สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับโมเดิร์นอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เดินได้บอกเพื่อนๆไปว่าเดินได้ตัวกระเป๋าตัง Wallet มาตั้งนานแล้วที่เป็น support MagSafe นะคะ แต่ด้วยความที่เดินรอตัว mini แล้วก็ Pro Max ให้มาถึงก่อนเพื่อที่จะลองให้เพื่อนๆดูว่าเวลาเดินใส่กระเป๋าตังกับทั้งสามตัวนั้นอ่ะมันเป็นยังไง แล้วเพื่อนๆควรที่จะซื้อไหมแล้วมันคุ้มไหมที่จะซื้อ เดี๋ยววันนี้เพื่อนๆจะได้รู้กันค่ะ เรามาเริ่มกันเลย เดินจะเริ่มจากการเปิดกล่องกันก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆเปิดกล่องออกมาก็จะเห็นตัวกระเป๋าตังค์ที่เป็นหนังค่ะ และก็มีใบคู่มือ ซึ่งสีที่เดินเลือกนั้นเป็นสีส้มค่ะ ที่เรียกว่า California Poppy โอ้ยตั้งชื่อเรียกซะยากเลยนะคะ Apple แต่ก็มีสีอื่นอย่างสี Bounty Blue สีน้ำตาลอานม้าที่เรียกว่า Saddle Brown และก็สีดำ แต่ละชื่อที่ Apple ตั้งนั้นน่ะเล่นทำเอาเดินงงเลยค่ะ เอาเป็นว่ามีสีส้ม สีน้ำเงิน สีน้ำตาล และสีดำนะคะ ตัวกระเป๋าทำจาก European Leather ที่มีโลโก้ Apple อยู่ข้างหน้า ความรู้สึกตอนเห็นและจับรู้สึก minimal clean และก็เบาเวลาถือค่ะ ถ้าหันด้านหลังก็จะมีคัตเอาท์สำหรับเลื่อนบัตรขึ้น แต่พอเดินลองแล้วเดินรู้สึกว่ามันเลื่อนยากหน่อยนะคะ เวลาใส่บัตรแน่นๆ ตัวกระเป๋าตังค์สามารถใส่ได้แค่สามบัตรเท่านั้น แต่ก็สามารถใส่ได้ถึงสี่บัตรนะคะ แต่มันจะแน่นเกินไปค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยู่ในประเทศที่ใช้ Apple Pay ได้ สามถึงสี่ การ์ด พกติดตัวมันก็พอดีแล้วนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องพกเยอะๆค่ะ และถ้าเดินลองเอาไปใส่กับมือถือทั้งสามเครื่องที่เดินมีนะคะ ตัวมินินั้นขอบจะพอดีกันเลยค่ะ ส่วน Pro เหลือขอบนิดนึง และ Pro Max อยู่ตรงกลางพอดีค่ะ โอเค ลองมาดูมุมข้างกันนะคะ ทั้ง mini Pro และ Pro Max เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคงเห็นภาพตอนใส่กับมือถือแล้วเนาะ โอเค หลังจากนั้นเดินก็จะ test ตัว Wallet ว่าตัว Wallet นั้นมันเกาะแน่นไหม ซึ่งเดินก็ได้ลองเขย่าแรงๆทั้งสามเครื่องดูนะคะ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าตัว Wallet นั้นก็เกาะแน่นไม่ตกเลยค่ะ ซึ่งมันก็แน่นพอสมควรเลยนะคะ ส่วนถ้าลองตอนมีเคส Apple ด้วย เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าถึงแม้เดินพยายามที่จะเขย่าแรงๆตั้งหลายรอบ มันก็ไม่หลุดออกมาเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าเดินเปลี่ยนเป็นแท็บหลายๆรอบ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าตัว Wallet นั้นหรือกระเป๋าตังค์ก็จะหลุดออกมาค่ะ ทั้งมีเคสและไม่มีเคสนะคะ ส่วนเคสเจ้าอื่นก็ติดได้เหมือนกันค่ะ แต่หลวมมากๆเลยนะคะ แค่เอามือสะกิดหน่อยก็หลุดแล้ว แต่ถ้าเขย่าไม่หลุดนะคะ เดินลองแล้วเดินเลยอยากจะแนะนำว่าควรที่จะใช้เคส Apple หรือเคสที่ support MagSafe ดีกว่าค่ะ ถ้ามีออกมานะคะ และอีกหนึ่งปัญหาที่เพื่อนๆได้ยินมานั้นก็คือเมื่อใส่กระเป๋ากางเกงมันจะหลุดง่าย ซึ่งมันก็จริงค่ะ ถ้าเพื่อนๆใส่กางเกงที่มันเป็นขาเดฟที่มันแน่นกับขา แต่ถ้าเพื่อนๆใส่เร็วๆมาก แบบไม่ระมัดระวังก็จะหลุดโดยไม่รู้ตัวค่ะ ส่วนมินินั้นเดินก็ไม่มีปัญหาเรื่องหลุดนะคะ ถึงแม้ว่าเดินจะใส่กางเกงขาเดฟหรือแน่นกับขา มันไม่หลุดออกมาค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเครื่องมันเล็กด้วยนะคะ เวลาจับอ่ะมือมันกำทั้งเครื่องก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องนี้ แต่ก็มีวิธีแก้สำหรับเครื่อง Pro ทั้งสองนะคะ โดยที่ให้เพื่อนๆนึกก่อนทุกครั้งว่าให้หนีบกระเป๋าตังค์เวลาใส่เข้าออกค่ะ ไม่งั้นเพื่อนๆอาจจะทำหายได้โดยไม่รู้ตัวนะคะ เดี๋ยวเดินจะทำให้ดูค่ะ หนีบและใส่ลงกระเป๋ากางเกงทางด้านข้าง และด้านหลัง แต่ก็ยังแอบยุ่งยากอยู่ดีค่ะ ที่ต้องนึกตลอดเวลา ในส่วนของวิธีการใช้นั้น ให้เพื่อนๆวางตัวกระเป๋าตังค์เข้าไปข้างหลังของเครื่อง iPhone ตัว iPhone นั้นจะขึ้นโชว์ status ให้เพื่อนๆว่าตอนนี้เพื่อนๆใส่ตรงตำแหน่งแล้วนะคะ ก็คล้ายๆกับเคสของ Apple ที่มันจะขึ้นโชว์แบบนี้เหมือนกันค่ะ แต่ขึ้นเต็มหน้าจอ ส่วนถ้าเดินเปรียบเทียบกับกระเป๋าตังค์ของเดินที่เดินใช้อยู่นะคะ ซึ่งเดินรู้สึกว่าชอบกระเป๋าตังค์ตัวเองมากกว่า เพราะมันมี mechanism ที่ช่วยให้เดินหยิบบัตรได้ง่าย เพียงแค่กดบัตรก็จะเด้งออกมา แถมใส่บัตรได้เยอะกว่าอีกด้วย และเมื่อเปรียบเทียบกับกระเป๋าตังค์ของ Apple นั้น มันเอาการ์ดออกยากมากเลยค่ะ ทำให้เดินต้องหยุดเพื่อที่จะเอาบัตรออก เวลาที่เดินจะขึ้นรถไฟหรือรถประจำทาง ในส่วนของราคานั้น ตัว Wallet ราคาอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ และอีกอย่างถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าสีไหนเข้ากับตัว iPhone ไม่ว่าจะเป็นเคสหรือกระเป๋าตังค์นั้น Apple ก็มี iPhone สิบสอง Studio ที่ให้เพื่อนๆลองเลือกความเข้ากันของสีของ iPhone เคส และกระเป๋าตังค์ค่ะ เดี๋ยวเดินจะใส่ลิงก์ให้ข้างล่างนี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น เพื่อนๆมี iPhone 12 Pro สี Pacific Blue และเพื่อนๆอยากจะหาสีเคส หรือกระเป๋าตังค์ที่เหมาะกับ iPhone ของเพื่อนๆ เพื่อนๆก็แค่กดคำว่า Design และกดเลือกสีของเพื่อนๆตามใจชอบ ซึ่งสีที่เดินยกตัวอย่างนั้นก็คือสี Pacific Blue นะคะ และถ้าเพื่อนๆอยากลองสีเคส ให้เพื่อนๆกดคำว่าเคสค่ะ และหลังจากนั้นเพื่อนๆก็เลือกสีตามใจชอบเลยค่ะ สมมุติว่าเดินคิดว่าสีขาวเข้ากันนะคะ ต่อมาถ้าเพื่อนๆอยากเลือกกระเป๋าตังค์ให้เพื่อนๆคลิกคำว่า Wallet ค่ะ และก็กดเลือกสีตามใจชอบเลยนะคะ เอาเป็นว่าเดินเลือกสี Baltic Blue เนาะ หลังจากนั้นก็กด Continue ค่ะ มันก็จะให้เพื่อนๆใส่ชื่อ แล้วแต่เพื่อนๆจะใส่เลยค่ะ และหลังจากนั้นกด Continue ค่ะ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามันมีให้ดูสองแบบก็คือแบบ Stack และแบบ Double Up หลังจากนั้นเพื่อนๆจะดาวน์โหลดเก็บไว้ก็ได้นะคะ เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็ได้ลองสีก่อนที่จะซื้อแล้วนะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เดินได้ลองมาตั้งหลายวัน เดินคิดว่าตัวกระเป๋าตังค์เนี่ยมันไม่เหมาะกับเดินแล้วก็มันไม่จำเป็นที่ต้องซื้อเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเดินรีบด่วนมากๆ หรือเร่งด่วนมากๆ มันอาจจะหล่นหายได้โดยไม่รู้ตัวค่ะ ส่วนถ้าเพื่อนๆใส่มือถือลงในกระเป๋า อาจจะไม่มีปัญหาเรื่องนี้ก็ได้ และถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะต้องใส่บัตรมากกว่าสี่บัตร มันก็ไม่เหมาะกับเพื่อนๆนะคะ เพราะว่ามันใส่ได้แค่ สามถึงสี่ บัตรเท่านั้น และราคามันไม่ถูกด้วยเนาะ นั่นก็ไม่อยากแนะนำให้เพื่อนๆซื้อเท่าไหร่นัก ส่วนถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย